ลิฟ ลิฟอยู่ในใจ
ไม่หมายถึงว่าผม
อ๋อ
ไม่มาไม่มาเขาใกล้สอบแล้วครับใกล้สอบแล้ว
นึกว่าลิฟอยู่ที่สีดวงซะอีก ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับ
เราบอกว่าแต่คงจริงๆแล้วคุณโดนหลอกรู้หรือเปล่าจริงๆแล้วลิฟเขามาจ้า
อ๋อ
ลิฟมาจ้า
มาที่ไหนอะมาที่นี่
จริง อ้าวถ้าไม่เชื่อขอ
สวัสดีครับ ผมฤทธิ์ดวงอาทิตย์นะครับ วันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับที่ไม่สามารถไปร่วมงาน เอ ทู แซด Love Charity ในวันนี้ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ติดสอบอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับใครนะครับที่อยากทำบุญร่วมกับฤทธิ์นะครับ ก็สามารถนะครับซื้อได้เลยนะครับ เราจะมีเป็นโปสการ์ดนะครับ มีเสื้อ เอ ทู แซด แบบนี้นะครับ แล้วก็มีเข็มกลัดอีกด้วยนะครับ ให้พวกเราร่วมซื้อกันครับสำหรับรายได้ในครั้งนี้นะครับ เราจะไปร่วมสมทบทุนนะครับ ให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจนะครับ ในสมเด็จพระพี่นางนะครับ ยังไงก็นะครับมาอุดหนุนกันเยอะๆมาซื้อกันเยอะๆนะครับ น้องๆของพวกเรานี่กำลังรอคอยความหวังอยู่นะครับ เดี๋ยวกอดเสื้อเสร็จแล้วแทนขอเสื้อตัวนี้กันเลยไหม <laughs> ขอบคุณครับซื้อกันเยอะๆนะ
อ่า บอกแล้วว่าเขามา อันนี้คือตัวที่เขาสั่งมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับเซ็นแล้วด้วย
สีเดียวกันเปล่าเธอมัน continue ไหมดูสิ
สีเดียวกันสีเดียวกันเลยอ๋อเซ็น
ทีเดียวครับ
เออ
มาแล้วด้วย
อ๋อจะเรียบร้อย
นี่ไง นี่เซ็นมาแล้วขอเดิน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 อ่า love นะจ๊ะอ่าเพราะฉะนั้นคือสามตัวเลยโตโน่
ครับ
การเล็กสามตัวโอ้โหสุดๆอ่ะ
เอ๊ะ
ครับ
พี่แม่เริ่มต้นที่ห้าหมื่นเลย
เลยเหรอ
ยังไงมันต้องถึงอยู่แล้วดูสภาพการแล้ว แล้วจะไม่เหนื่อยห้าพันพี่แม่เดี๋ยวเหนื่อยพี่แม่อีก
เออก็เหนื่อยอีกอ่ะ เอาจริงเหรอ
จริงเอาไหมจริงเขามีกำลังเห็นป่ะจริง
เอาเผื่อว่าคนอยากจะทำบุญสักหมื่นห้าจะได้ยกสักนิดหนึ่งจะได้โชว์
อ่ะโอเคอ่ะได้ได้
ห้าพัน ห้าพันเอาไม่มีเลยเห็นป่ะล่ะเนี่ยนี่
สามคนไม่มีใครประมูลเลยเนี่ย เฮ้ยวันนี้มันจะสักล้านหนึ่ง
ห้าพันหมื่นหนึ่งหมื่นห้า สองหมื่นสองหมื่นห้า สามหมื่นเลยเขาได้ยกบ้างสามหมื่นเร็วเร็วโอ้โหนี่สามตัวนะสามหมื่นตายแล้วพวกเธอได้แค่นี้แล้วเนี่ย
สามหมื่นห้าสี่หมื่น
สามหมื่นห้า สี่หมื่น สี่หมื่นห้า ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้า
เฮ้ยเร็วเฮ้ยทำไมแฟนคลับไม่ยกเลยอะแฟนคลับอะ
สามตัวนะ เออดูสิห้าหกหมื่นเออเมื่อกี้ห้าต้องเท่าไหร่หกหมื่นห้าเออ
หกหมื่นห้า